สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดิ่งโลกสู่แห่งความหวานกันนะคะ เยลลี่ตู้ปลาค่ะเด้งดึงค่ะ สดใสเคี้ยวเพลินทุกคำค่ะ จากผงเยลลี่แคราจีแนนค่ะ ตาจิวล่ากันค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ผงเยลลี่ ห้า กรัมค่ะ น้ำเชื่อมบลูฮาวายค่ะ น้ำสไปซ์ค่ะ เยลลี่รูปปลานะคะ วิธีการทำของเรานะคะ ผสมน้ำเปล่าค่ะกับผงเยลลี่ คนให้ละลายพักทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้วนำขึ้นตั้งไฟกลางค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเดือดแล้วใส่น้ำตาลค่ะ น้ำเชื่อมบลูฮาวายค่ะ แต่งสีค่ะ คนส่วนผสมละลายให้เข้ากันนะคะ ปิดไฟพักทิ้งไว้ให้เยลลี่อุ่นนะคะ เทน้ำเยลลี่ใส่ขวดประมาณครึ่งขวดค่ะ แล้วพักทิ้งไว้ให้เยลลี่เซ็ตตัวสักครู่ค่ะ เมื่อเยลลี่เซ็ตตัวดีแล้วใช้ช้อนตัดเป็นชิ้นๆนะคะ ใส่น้ำแข็งค่ะ ตกแต่งด้วยเยลลี่รูปปลาค่ะ แล้วใส่น้ำสไปซ์ลงไปเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ